ถขึ้นเรือ งวดนี้ หวังว่าขาตั้งกล้องสิบ่พังทลายลงมาอีกนะ เพราะว่า ว่าสิจับไอ้ ตอนเอารถลงใต้ท้องเรือเนี่ย เก็บไป ใช่เบิดลูกกุญแจว่าซั่นว่าเอ้า ไปแล้วไปแล้ว กำลังจะพารถเข้าไปใน เรือเนาะค่ะเนาะ น่านพ่อใส่ กุญแจ โคมาเลยว่าซั่นว่า <laughs> พ่อใส่กุญแจโคมาเลยแม่นบ่ โทษเด้อคันบ่ได้อ่านคอมเมนต์ช่วงนี้เพราะว่าขับรถอยู่ต้อง เขาเอิ้นอิหยังอะต้อง concentrate ตั้งใจ <laughs> บางเที่ยลืมภาษาไทยเนาะโอ๊ยเนาะเรือข้ามใช้เวลากี่ชั่วโมงคะพี่สุ เกือบ4 ชั่วโมงน้องอิน3 ชั่วโมงกับ45 นาทีแม่น้องอิน เบิ่งผู้บ่าวเบิ่งผู้บ่าวน้องอิน รอบ่รอบ่น้องอินรอบ่ เอ้าคือบ่หันหน้ามาแหน่พู้นน่ะเฮ้ย เข้าเรือแล้วเด้อค่ะตอนนี้เข้ามาในท้องเรือแล้ว ท้องเรือท้องเรือ มืดบ่ โอ๊ยสั่นโดดๆๆๆอยู่ อะไรโอเค น้องน้อยน้องน้อย ขอบใจหลายๆเด้อน้องน้อย สวัสดีจ้ะพี่บัวคนสวยไปทางใดแล้วน้องบัวน่ะ ไปทางใดแล้วน้องบัวเฮา เฮ็ดงานบ่น้อน้องบัวมื้อนี้ น้องอินก็นอนดึกแท้ๆเนาะมันเป็นคนยุโรปนำกันซะน้องอิน มาแล้วมาแล้วว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวสิพาลง รถก่อนเด้อเดี๋ยวเฟิร์มเด้อ อัว แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ